ผมเคยไปซ่อมที่อู่ทีนึงแล้วช่างไล่ บอกว่ามีลมรั่วตรงไหนช่างหาไม่เจอนะครับน่าจะเสียงซี่แบบนี้แหละ เนี่ย ตัวใหม่ผมซื้อมาแล้วนะครับไม่ถึง100นะหลักสิบนะครับอันเนี้ย งัดแตกเลยนะครับ โอเค ข้างเงี้ย ตัวนี้แน่นตึบเลยนะครับ เป่าจากข้างบน กุญแจนี้รั่ว เดี๋ยวมาเปลี่ยนตัวนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรวาล์ว อากาศนะที่ ฝาเครื่องตัวนี้นะครับ 4AFE เครื่อง TOYOTA นะ ผมเปลี่ยนตามช่างอ้วนเลยนะครับใครที่สาย DIY ชอบซ่อมรถเนี่ย ช่างอ้วนเป็นหนึ่งใน อาจารย์ที่ มีคุณูปการต่อวงการ ยานยนต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตามแกแค่ว่า อะไรนะคลิปแกว่ารถวิ่งไม่จวด <laughs> เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ จุ๊บโอเค เดี๋ยวนะตรงนี้ ชึบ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 มียางอีก โอ้ยางค่อนข้างจะแข็งพอสมควรนะครับ โอ้เดี๋ยวผมเอาไขควงมาแซะก่อน กันเหนียวนะครับเผื่อ เปลี่ยนไปแล้วถอดออกมาแล้วอะไหล่ใหม่ใช้ไม่ได้นะเนี่ยตัวใหม่ผมซื้อมาแล้วนะครับไม่ถึง100นะหลักสิบนะครับ ไหนๆก็รื้อแล้วไม่รู้เสียไม่เสียไม่รู้ละ ดูนะมันใส่ไม่ยากนะเพราะสองฝั่งมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ฝั่งนี้ทิ่มเข้ายางแล้วก็เข้าเครื่องนะครับมาตามนี้เนาะ ปึ๊บ ล็อก ยางเก่าออกโอ้แข็งกรอบเลย ขอให้อันใหม่มันใช้ได้แล้วเนี่ย งัดแตกเลยนะครับ <laughs> ซ่อมไม่ดีขึ้นหรือจะซ่อมไม่พังวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวลวงเข้าไปข้างในเนี่ย ระวังให้ดีเลยนะครับอย่างเงี้ย ชืบชืบชืบ งานไม่ง่ายซะแล้ว <laughs> น่ากลัวที่ว่าผมงัดให้มันแตกแล้วมันจะร่วงเข้าไปข้างในดิ ขี้เกียจเปิดฝา มาแล้วลูกพ่อ ออกมาดีๆนะ ออกมาออกมา เปลี่ยนอันใหม่ให้นะ ออกมาออกมาดีๆแล้ว มาออกมาออกมา เดี๋ยวเข้าไป <laughs> เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะ อุ้ย งัดออกทีละชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เดี๋ยว ไม่หมูซะแล้วงานนี้ครับ มันจะหลุดบัวเขา อย่า มาออกมา ออกมาออกมาออกมาพ่อ ดีมาก ว้าย เกือบแย่นะครับ นะโหตัวการ แตกมาเป็นแบบเสี่ยงๆ แตกชิ้นเล็กชิ้นน้อยเพียบเลยนะครับ นี่นะโหยางมันแข็งกรอบน่าจะตั้งแต่ติดเครื่องมาไม่เคยใช้ เอา ขอให้อะไรมันใช้ได้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ขอยืมน้ำมันนิดนึง ทายางหน่อยนะครับ อ่ะ นี่นะ ของเก่ามันก็ยังโอเคนะเดี๋ยวผมลองเป่าดิ เป่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะ ฝั่งไหนลมออกฝั่งไหนลมเข้าน่าจะเป็นเหมือนเช็ควาล์วนะครับ ถ้าอันเก่ายังดีอยู่เดี๋ยวอาจจะใช้อันเก่าเนี่ย ของแท้ติดเครื่องเลย นี่มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะ มาจากนี้เดี๋ยวผมเป่าจากข้างบนนะ มีลมออก โอ้นี่ลมไม่ออกนี่ ข้างบนเหมือนกัน เป่าข้างล่าง กินน้ำมันเครื่องไปด้วย อ๋ออันนี้ เป่าจากข้างล่างให้ลมออกแรงเลย นี่นะครับ โอเค อย่างเงี้ย ตัวนี้แน่นตึบเลยนะครับ เป่าจากข้างบน แต่นี้รั่ว ผมเคยไปซ่อมที่อู่ทีนึงแล้วช่างไล่ บอกว่ามีลมรั่วตรงไหนช่างหาไม่เจอนะครับน่าจะเสียงฟี่แบบนี้แหละ เนี่ย ถ้าเป่านะ โอ้ยไม่ออก เป่าย้อนเงี้ย ออก เป่าจากอันใหญ่ไปนะครับ โอเค แต่ของเดิมเนี่ยเป่าจากอันใหญ่แรงเลยนะ แต่อันเนี้ยมันอันๆ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูแล้วนะว่า มันเป็นยังไง มันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ เอาไอ้นี่เข้าไปก่อนดีกว่า จุ๊บ จุ๊บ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  ไอ้นี่ เข้าง่ายตอนออกออกก็ยาก ชึบโอเค โอ้ ตอนใส่มันง่ายแท้เอา โอเค จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ออกรัด เข็มขัดรัดนะครับบีบแล้วก็ดึง ตอนแรกนึกว่ากินหมูนะครับไม่หมู มีให้ลุ้นนิดนึง ลุ้นตอนแกะยางนะครับโอ้โหอันตรายถ้าเกิดยางมันร่วงเข้าไปข้างในก็ เปิดฝา <laughs> อ้าวเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เก็บของแป๊บนึง เดี๋ยวเอากล้องลงมาก่อน อ้าวไปสตาร์ทเครื่องนะครับดูที่มันจะจวดหรือไม่จวดนะครับช่างอ้วน <laughs> โอเคนะครับรอบก็นิ่งดีปกติ ตัวนี้ผมไล่น้ำมันจากปั๊มติ๊กเปลี่ยนกรองเบนซิน มาเปลี่ยนในตัวนี้น่าจะเป็นวาล์วอากาศนะครับเป็นตัวเช็ควาล์ว คอย การจ่ายเปลี่ยนแล้วสายหัวเทียนเปลี่ยนแล้วหัวเทียนเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ กล่อง ECU ช็อตด้วยซ่อมกล่องด้วย ตรงนี้ระวังนะครับสายหัวเทียนจุดนี้ก็ บางที มันหลุดตรงนี้ก็มีนะครับผมเคยเจอขับไปแล้วดับ ได้หาแทบบ้านะครับสายหัวเทียนตรงนี้หลุด โอเคนะครับเปลี่ยนวาล์วอากาศตรงนี้ก็เครื่องเดินนิ่งปกติดี โอเคนะครับเดี๋ยวเอาไปลองขับดูอีกทีหนึ่งน่าจะไม่มีอะไรละคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไปแล้วดีครับ